นายคนนี้ครับเกลุแซก ชื่อเขานะครับไม่ใช่ชื่อฉายา นะ บอยให้อะไรคงที่ อุณหภูมิชาญให้ความดันเกลุแซกเอามั่งให้ ปริมาตรคงที่ เราเลยไม่ได้ทดลองนะครับ นะ ถ้าปริมาตรคงที่ นักเรียนคิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น มันก็จะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างอะไรกับอะไรครับที่เหลือความดันกับอุณหภูมินักเรียนคิดว่าเป็นไงครับ ถ้า V กับมวลของแก๊สคงที่ ปริมาตรกับมวลเนี่ยคงที่ ความสัมพันธ์ระหว่าง P กับ T จะเป็นยังไงครับ สมมติเอานึกเอานะครับนึกเอาถ้าความดันมาก ต้องอุณหภูมินะเราควบคุมนี้ถ้าอุณหภูมิมากนักเรียนคิดว่าความดันจะเป็นไง ฮะ เมื่อกี้ในภาพเนี่ยเหมือนกับว่าเราเพิ่มอุณหภูมิเนี่ยลูกสูบมันจะเป็นไงครับ มันจะยกขึ้นใช่ไหมก็แสดงว่าถ้าอุณหภูมิสูงเนี่ยความดันของแก๊สจะ มากสิมันถึงยกลูกสูบขึ้นเองใช่ไหมเราไม่ได้ไปดึงมันนะ ใช่ไหมครับถ้าอุณหภูมิมากความดันก็จะ มาก ถ้าอุณหภูมิน้อยความดันก็จะ น้อยเพราะลักษณะอย่างนี้เป็นแปรผันยังไงครับ แปรผันตรง สรุปสูตรกฎของเกลุแซกคือ P เท่ากับ K T นะครับ P ส่วน T เท่ากับ K P 1ส่วน T 1เท่ากับ P 2ส่วน T 2เท่ากับ P 3ส่วน T 3เท่ากับ ไปเรื่อยๆนะครับทั้ง ทั้งหมดนี้ไม่รู้ว่าทำกี่ครั้งก็จะได้ความสัมพันธ์เอา ความดันตั้งหารด้วยอุณหภูมิเคลวินเหมือนเดิมนะ มันจะได้ค่า K เสมอ นะครับจะได้ค่า K เสมอ สูตรที่เราไปใช้ก็คือสูตรสั้นๆ P1 ต่อ T1 เท่ากับ P2 ต่อ T2 นะครับ กฎตัวนี้เป็นของ เกลุเซกนะครับ นะ เราเรียนกฎไปเรื่อยๆก่อนค่อยคำนวณนะครับคำนวณอาจจะ ได้ อาจจะไม่ได้ครบแต่ว่ายังมีอีกเวลาอยู่นะครับวันนี้ เพราะฉะนั้น ลำดับของวิธีคิดก็คือบอยชานแล้วก็เกลุแซกบอยให้ อุณหภูมิคงที่ชานให้ความดันคงที่เกลุแซกให้ ปริมาตรคงที่ กฎของบอย สูตรของมันคือ P1 คูณ V1 เท่ากับ P2 คูณ V2 กฎของชาน V1 ส่วน T1 เท่ากับ V2 ส่วน T2 ส่วนกฎของเกลุแซกก็ P1 ส่วน T1 เท่ากับ P2 ส่วน T2 นะครับ พอได้ไหมครับ พอได้ไหม ครูย้อนไปหน้านี้นิดหนึ่งนะครับจะให้ดูกฎของเกลุแซก นะครับเป็นภาคภาษาต่างประเทศนะ อันแรก increase pressure ก็คือ เพิ่มหรือลดความดันโดยที่ constant temperature ก็คือ อุณหภูมิคงที่เปลี่ยนความดันอันนี้ constant pressure เปลี่ยน อุณหภูมิ ทีนี้อันนี้ constant volume อันนี้เป็นกฎของ เกลุแซก นะครับ เขาไม่มีลูกสูบแต่เขามีเกวัดความดันให้ดูนะครับ ยิ่งให้ความร้อนมากความดันก็ยิ่ง มากใช่ไหมเหมือนเขาห้ามนักเรียนว่าสเปรย์สี ที่ใช้งานเสร็จอย่าเอาไป เผาไฟ เพราะอะไรครับ เพราะว่าปริมาตรมันจำกัดอยู่ในถังอย่างเงี้ย ถ้ากูทิ้งไว้นานๆอาจจะระเบิดได้นะครับต้องปิดก่อนไหมเนี่ย คนอยู่ใกล้ๆระวังนะ เดี๋ยวจอระเบิด คือถ้าให้ความร้อนไปเรื่อยก๊าซมันจะมีพลังงานจลน์ รวมเนี่ยสูงขึ้นเรื่อยๆคือชนกันยิ่งแรงยิ่งแรงมันก็ ระเบิดออกมา ทั้งๆที่แก๊สมีจำนวน มวลเท่าเดิมนะครับแต่ พลังงานจลน์มันเพิ่มขึ้นเมื่ออุณหภูมิเพิ่มขึ้นพลังงานจลน์เพิ่มความดันมันจะเพิ่มตามเพราะก๊าซมันชนกันแรงขึ้น ชนกี่ลักษณะ1ชนกันเอง2ชนผนังภาชนะ นะ แล้วสุดท้ายอันนี้ไม่ค่อยกล่าวถึงก็คือ increase number of gas ก็คือ เหมือนยางแฟบ แล้วเราไปเพิ่มลมก็คือถ้าเพิ่มจำนวนของแก๊สเพิ่มมากขึ้น นะครับ มันก็จะทำให้ความดันนั้นเป็นไงครับ เพิ่มขึ้นอันนี้เหมือนสูบยางรถ ยางรถแรงดันมันน้อยแล้วก็ไปเติมลม นะครับแต่ตรงนี้นั้นมวลมันไม่ได้คงที่ มันเปลี่ยนตรงอะไรครับตรงจำนวนโมเลกุล number of gas particle ก็คืออนุภาคของแก๊สที่เราเติมใส่ลงไปนะครับ นะ ชัดไหมครับ ชัดไหม ทีนี้กฎรวมแก๊สครับกฎรวมแก๊สเป็นยังไงอันนี้ก็มาขอไปดูได้นะครับ อันนี้กฎของเกลุแซก เส้นกราฟมันก็ ถ้าเป็นความสัมพันธ์ระหว่างความดันกับอุณหภูมิเคลวินมันก็จะเป็นเส้นตรงผ่าน origin เพราะว่ามันเป็นแปรผัน ตรงแปรผันตรงนะครับ ถ้าใช้อุณหภูมิเคลวินมันก็จะตัดจุดศูนย์พอดี แต่ถ้า ใช้เซลเซียสมันจะไม่ตัดศูนย์นะครับมันจะเลยเลขศูนย์ถอยลงมาถึงเลข273นะครับ ทีนี้กฎรวมแก๊สครับนักเรียนมีกฎอยู่กี่อัน3อันใช่ไหมครับอันนี้เป็นกฎของชาญ กฎของบอยเป็นไงครับ กฎของบอยก็ P1 V1 เท่ากับ P2 V2 อันนี้ของ บอยนะครับของบอย นะครับ แล้วก็ของเกลุแซกก็เป็น P1 ต่อ T1 เท่ากับ P2 ต่อ T2 อันนี้ของเกลุแซกนะครับ เกลุแซก law นะครับ กฎรวมแก๊สก็คือเอากฎทั้ง3อันเนี่ยมารวมกัน นะครับ รวมเบ็ดเสร็จนะครับที่มาที่ไป ได้ P1 คูณ V1 ส่วน T1 เท่ากับ P2 คูณ V2 ส่วน T2 จบนะครับ อันนี้คือ กฎรวมแก๊สนะครับ Combined Gas Law Combine ก็คือการรวมกันเข้า ความหมายก็คืออย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นกฎของบอยเนี่ยอะไรมันเท่ากัน อุณหภูมิเท่ากันตัดอุณหภูมิ ก็ได้ P1 V1 เท่ากับ P2 V2 ใช่ไหมครับอันนี้กฎของบอย ถ้ากฎของ ชาญอะไรเท่ากัน ความดันเท่ากัน ก็ได้สูตร V1 ส่วน T1 เท่ากับ V2 ส่วน T2 ถ้าของเกลุแซกก็ ปริมาตรเท่ากันก็ได้ P1 ส่วน T1 เท่ากับ P2 ส่วน T2 นี่ก็คือกฎรวมแก๊สใครจำบอยชาญเกลุแซกไม่ได้ให้จำกฎ รวมแก๊สเพราะ เวลาเราเห็นโจทย์เนี่ยเราก็จะรู้ตัวแปรนี้ให้เป็น P1 ตัวแปรนี้ให้เป็น V1 ตัวแปรนี้ให้เป็น T1 พอโจทย์มันจะบอก P2 V2 ไปพอเป็น T2 ปุ๊บอ้าว T2 เท่าเดิมอ้าวนี่มันกฎของบอยค่านี้ก็ตัดออก นะครับ นะกฎรวมแก๊ส เอากฎของบอยกฎของชาญกฎของเกลุแซกมารวมกัน นะครับ จำสูตรไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวชั่วโมงหน้าเราจะได้ไล่คำนวณ ดูในสไลด์นะครับกฎรวมแก๊ส เอากฎของบอยรวมกฎของชาญ ในหนังสือเขาพูดถึงกฎของเกลุแซกไหม ไม่มีนะครับอันนี้ก็เติมให้ไม่เป็นไรนะครับ นะ เพราะว่าบอยกับชาญก็สามารถนำมาใช้ได้แล้วเช่นเดียวกัน กฎอันสุดท้ายของวันนี้นะครับก็คือกฎ ของแก๊สสมบูรณ์นะครับกฎของแก๊สสมบูรณ์เนี่ยนะครับเราเคยศึกษามาในปริมาณสัมพันธ์ ในเรื่องของแก๊ส เราจะเห็นว่าเราเคยเห็นกฎของใครบ้าง กฎของเกลแซก ก๊าซ ในสมการเคมีนะครับก๊าซที่ทำปฏิกิริยากัน พอดีเนี่ยมันจะ